ความท้าทายนะคะของเราก็คือการที่ ต้องแข่งกับตัวเองนะคะในการพัฒนานะคะแล้วก็ในการที่เป็นผู้นำนะคะในวงการ retail นะคะ เราก็ไม่ได้มองว่าเราต้องชนะการแข่งขัน แต่ว่าสิ่งที่สำคัญคือเราต้องชนะใจลูกค้าของเรานะคะเราก็มีการ ร่วมมือกับคู่ค้ารายย่อยนะคะในการให้เขาเข้ามาใช้ระบบ Omni Channel ของเรานะคะเพื่อให้เขาได้ทำการตลาดได้อย่างแม่นขึ้นนะคะเข้าถึงลูกค้าได้อย่างถูกกลุ่มเป้าหมายนะคะแล้วก็ทำแคมเปญต่างๆนะคะ ให้มีสีสันแล้วก็ดียิ่งขึ้นนะคะทำให้ธุรกิจของเขาเติบโตยั่งยืนไปกับเราค่ะ ปีนี้ก็เป็นปีที่ 75 นะคะของ Central เราก็อยากชวนทุกท่านนะคะมา celebrate กับเรานะคะเรามีกิจกรรมที่เราเตรียมไว้ให้กับทุกท่านนะคะมากมายนะคะไม่ว่าจะเป็นเกี่ยวกับเรื่องของอีเวนต์นะคะที่เราก็มี flower show ที่จัดประจำอยู่แล้วนะคะทุกๆปีนะแต่ว่าปีนี้ก็เป็นปีพิเศษของเรานะคะเรามี gala dinner ให้กับลูกค้า VVIP นะคะเรามีอีเวนต์ต่างๆตามสาขานะคะมีการทำ Exclusive Merchandise ที่เรียกว่าเป็น Central Edition นะคะแล้วก็ Red Collection นะคะที่ทำพิเศษขึ้นมาสำหรับ 75 ปีนะคะเรามีการ launch innovation program ใหม่ๆนะคะเรามี NFT นะคะที่เราทำเฉพาะพิเศษสำหรับลูกค้านะคะปีนี้ มีการ collab กับหลายๆ partner ด้วยนะคะก็อยากให้ทุกท่านติดตามแล้วก็มาร่วม celebrate กับเราค่ะ